โอ้ย เกือบเสร็จละ เดี๋ยวจะไม่มีคนเห็น นี่ครับซิลซิลนะ เห็นไหมเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด แล้วก็เสกๆเป่าๆแบบเนี้ย ทำมั่งเล่นมั่ง เดี๋ยวก็เสร็จ เพราะงานก็ไม่ได้มากมายอะไรช่วงนี้ นะครับ เนี่ยเป่าฝุ่นออกดูมือมือขาวหมด ก็เป่าฝุ่นออกนี่ เห็นไหม เนี่ยถ้าพวกตามพวกเม็ดพระศกเนี่ยก็นั่นไป อันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนี่ต้องเขียนชื่อนี่อีก นี่องค์จริงท่านเห็นไหม นี่แหละองค์จริงท่านแหละ จะต้องทำตามองค์เนี้ย นะครับอยู่ตามซอกนี่เราก็เก็บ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 ค่อยๆเก็บให้สวย เห็นไหมตามซอกหูตามอะไรพวกเนี้ย เนี่ย แทงเส้นแทงอะไรพวกนั้น เพราะมันงานมันใช้เวลาเนาะมันจะเริ่มต้นทำให้ดูเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันจะค่อยๆเก็บรายละเอียด หลวงพ่ออมฤต วันนี้อยู่ที่วัดนี้อยู่ที่ อำเภอนางรอง บุรีรัมย์ วัดอะไรนะ จำปราสาท อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นพระเก่าเก่ามาก ก็องค์เล็กผมทำไปละองค์ที่แขวนคอนะ ไม่รู้วัดเขาติดใจหรือว่า คนทำคนรับงานก็ติดใจก็มาจ้างจ้างให้ทำ มาทำอันนี้อีกพี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ก็มาให้ทำวางหน้ารถด้วย โอ้ยเสียงก็เพราะเหลือเกินตรงนี้ ว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวเนาะที่นี่เองอะตอนกลางคืนเนี่ย ต่ำกว่ายี่สิบองศาช่วงเนี้ย ดูเสียงผมก็เปลี่ยนไปเลย ร้องเพลงไม่ได้ตอนนี้ทำคลิป ทำคลิปทำคลิปลง TikTok นี่เอาแต่ธรรมะอย่างเดียวนะ ใครสนใจก็เข้าไปเป็นไปเป็นเพื่อนนะครับ มีแต่ธรรมะอย่างเดียวเห็นไหม ตาม ถ่ายนี่ก็ไม่ได้ดูนะ ว่ามัวแต่ดูไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน มันมันแสดงไม่ได้ <laughs> แสดงแสดงให้ดูไม่ได้ ครับ คนเรา ใจเราจะทุกข์แค่ไหน ถ้าเรามาทำงานตรงนี้แล้วมันก็มีสมาธิอยู่ ก็เอาเนี่ยแหละครับ <coughs> มาข่มมาข่มใจเรา อืม การทำความดีความทำบุญอะไรน่ะมันทำได้หลายทาง นะครับ อย่าง ใจเรามีทุกข์เนี่ย เราก็มาแกะพระ ได้ทั้งเงินได้ทั้งกุศล นี่แหละที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยตามเนี่ยผมมาเก็บให้ดูเฉยๆนะเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าบอกแล้วไม่ไม่ทำก็ทำไว้นะครับเพราะว่าคนเรามันไม่ได้อยู่กันร้อยปีหรอกผมก็จะทำได้อีกกี่ปี เนาะ อืม ก็ทำได้อีกกี่ปี โลกวิวัฒนาการใหม่เข้ามาเรื่อยๆ คนใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็มีอยู่ ไม่กี่คนที่ยังศรัทธาเราอืม นะหมดจากรุ่นผมแล้วก็ยังเหลือรุ่นลูก ที่ทำต่อ ช่างบอยช่างบอยฝากมาหน่อย นั่นแหละนี่นี่อันนี้เดี๋ยวก็เขียนชื่อ เขียนชื่อ เขียนชื่อเขียนชื่อแล้วก็ตีเส้น ตีเส้นก็ใช้เบอร์เนียมเนี่ยเบอร์เนียวเบอร์เนียมเบอร์เนียวไม่ใช่เบอร์เนียม เนี่ยเราจะเขียนชื่อท่านเนี่ย ไม่ต้องไปเขียนตัวใหญ่ก็ตีเส้นอย่างเนี้ย ขีดนี่ซะ อ่า อย่าลืมว่าจะเขียนข้างหน้าเราก็ต้องลากไปข้างหลังด้วยเดี๋ยวมันไม่ตรงกัน นี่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 เห็นไหม นี่แบบนี้อืม แล้วก็นี้เราก็จะเอากว้างแค่ไหนนะ กว้างแค่ไหนตัว ไม่ต้องใหญ่เจ้าของก็ไม่ชอบใหญ่ อืมเนี่ยเส้นแค่นี้เห็นไหม เดี๋ยวเราก็เขียนเส้นเดี๋ยวก็เขียนลงไป นี่ครับ นี่แหละ เนี่ยเขาเรียกหินสบู่ โอเคครับไม่เขียนชื่อให้ดู เดี๋ยวเอาไว้คลิปหลังนะ สวัสดีครับ